พระนางคู่จิ้นนอกจอเจอเกาเหลา ฝ่ายชายทั้งหยิ่งและขี้เหยียดสุดๆ สวัสดีจ้า เหล่าทาสที่น่ารักของเดี๊ยน มาดามกุ๊งกิ๊งกลับมาพร้อมเรื่องราวแซ่บๆ จากคนบันเทิงอีกเช่นเคย สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของพระเอกดาวรุ่งคนหนึ่ง หล่อเท่และหน้าตาดีมาก มีกระแสเลิฟกับคู่จิ้นอยู่ เป็นคนที่ใครเห็นนั้นเป็นต้องรัก เพราะปากหวานวาจาดีและสุภาพ ขณะเดียวกัน พระเอกคนนี้ไม่เคยแสดงซีรีส์วายนะ แต่เป็นซีรีส์ชายหญิงปกติ และคู่จิ้นก็สวยมาก มีคน support เสมอ พออยู่ด้วยกัน เพราะเคมีมันได้เลยฟินเฟอร์ขั้นสุด ก่อนหน้านี้ฮีพระเอกเคยมีข่าวดราม่ามาแล้ว แต่คนไม่ได้โยงว่าเป็นฮี ทีนี้พอเดียนไปสืบ เลยรู้จากปากคนแฉว่าคือฮีที่มีข่าวว่าหยิ่งยโสและโอหัง ซึ่งเป็นพระเอกที่ฝีมือดีเลย แต่ดันทะนงตัวไปหน่อย ทำให้หลายคนไม่ได้ชอบขี้หน้า แต่เพราะหล่อเลยมีแต่คนเข้าหา ด้วยความที่ครั้งก่อนๆแฟนๆฮีไม่ได้มาออกตอบโต้อะไร และคนก็ดันไม่ได้ชี้เป้าไปที่ฮี เลยทำให้ข่าวนี้หลุดรอดไป แต่ความลับไม่มีในโลก เพราะฮีเป็นคนในข่าวและหยิ่งมากๆ ขนาดช่างหน้าช่างผมยังกระซิบนินทากันเลย แต่เพราะแฟนๆรักมาก เลยทำให้ฮีหลุดวงโคจรดราม่านี้ไป และเรื่องก็ไปตกที่พระเอกอีกคนแทน ซึ่งน่าสงสารมาก โดรีฮีก็ปล่อยลอยลำตามสเต็ป แต่ล่าสุดมีเรื่องราวของฮีและคู่จิ้น ตอนแรกนึกว่ารักกันนอกจอ เวลาคนเดามาเรื่องคู่จิ้น แต่นี่ผิดแผนมาก เพราะเรื่องของคู่ฮีและชีนั้นเป็นเรื่องราวเกาเหลากัน ฮีชอบเหยียดและต่อว่าชีอยู่บ่อยๆ มีทั้งเหยียดต่อหน้าและลับหลัง ทำเอาฝ่ายชีงงหนักมากว่าทำไมทำกันแบบนี้ แต่ก็ไม่กล้าถามออกไป จึงได้แต่เงียบ และฝ่ายฮีก็เลยได้ใจแซวใหญ่เหยียดใหญ่ จนวันหนึ่งชีดาราสาวคู่จิ้นก็ไปออกมาระบายเรื่องนี้ผ่านคนในช่องของชีว่า ชีน่ะไม่โอเคมากๆ และพยายามบอกหลายรอบแล้วว่าไม่พอใจ แต่ฮีด้วยความชิลและเล่นไปเรื่อยเลยมองว่ามันเป็นแค่คำแกล้งๆ ไม่ได้รู้สึกจริง จึงยังทำแบบนี้ต่อไป ยังบูลลี่และต่อว่าชีอยู่ ชีเลยตัดสินใจไปบอกช่อง แต่ช่องเห็นว่าควรไปต่อกันในฐานะคู่จิ้น ดังนั้นจึงปัดตกเรื่องราวชีไป ทำให้ชีชอกช้ำอยู่คนเดียว ชีเลยฝากมาบอกเบาๆว่า อย่าให้ถึงตอนขาลงแล้วกัน จะแฉให้ดราม่าเพิ่มจนไปต่อไม่ได้เลย งานนี้จะเป็นใคร รอติดตามกันต่อไปค่ะ หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางทีมงานเราจะรีบมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ